ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียง ทิพย์ทิวาโนเวล โซ่รักแสนกล บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่2จนมุม ในตอนเช้าของวันใหม่ สองสาวต่างเร่งแต่งตัวไปทำงาน ดาหวันยืนมองเพื่อนแต่งตัวอย่างขำขัน วันนี้โสรยาเหมือนเป็นคนละคนเมื่อเทียบกับเมื่อวาน มาสาวห้าวในวันหยุดต้องหมดไป เมื่อเริ่มต้นวันทำงาน แม้จะไม่ชอบแต่งชุดแบบผู้หญิง แต่เมื่อเป็นกฎของบริษัท โสรยาก็จำเป็นต้องแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นผู้หญิงเต็มตัว ชุดใหม่ละแก สวยเชียว ดาหวันเอ่ยถาม เมื่อเห็นเพื่อนสวมเดรสสั้นผ้าชีฟอง มีลวดลายสีสันสดใสแบบผู้หญิงเต็มขั้น เปล่า ชุดเก่า ซื้อมาตั้งนานแล้วเพิ่งเห็นว่ายังไม่ได้ใส่ ก็เลยเอามาใส่สักหน่อย เป็นไงมั่งแก โสรยาหันมาแล้วโพสท่าให้เพื่อนดูราวกับนางแบบ ดาหวันยอมรับว่าชุดสวยน่ารัก เหมาะกับคนตรงหน้ามากทีเดียว ถ้าไม่รู้สึกขัดตา ว่าเมื่อวานเธอเพิ่งเห็นเพื่อนใส่เสื้อเชิ้ตนุ่งกางเกงยีน แล้วขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ก็คงคิดว่าเพื่อนเป็นหญิงสาวแสนหวานอย่างแน่นอน สวยดี แต่มันขัดกับความรู้สึกนิดหน่อย เมื่อวานฉันยังเห็นแกเป็นทอมบอยอยู่เลย ดาหวันว่ายิ้มยิ้ม ฉันก็คงแต่งตัวแบบเมื่อวานไปทำงานนั่นแหละ ถ้าไม่กลัวเขาไล่ออก ทำไงได้ล่ะ อยากได้เงินเขานี่ ฉันก็ต้องตอแหลบ้างอะไรบ้าง เขาอยากให้สวย ฉันก็จะสวยไปให้เขาดู อยู่เมืองดัดจริตชีวิตต้องป๊อป แกจำไว้ไอ้หวัน แล้วแกจะเจริญรุ่งเรือง ว่าพลางก็แต่งแต้มลิปสติกสีสด ลงบนเรียวปากไปพลาง ดาหวันได้แต่ถอนใจกับสโลแกนการใช้ชีวิตของเพื่อน เธอยอมรับว่าโสรยาสวย เรียนเก่ง ทำงานเก่ง คล่องแคล่วไปหมดทุกอย่าง จึงทำให้เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากเกินไป ไม่ว่าจะตักเตือนอย่างไร เพื่อนของเธอก็ต้องหาทางเอาชนะข้างๆคูๆอยู่ดี จึงไม่ได้คิดจะตักเตือนอะไรมากนัก หากไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาจนเกินไป แต่ยังดีที่โสรยาไม่ใช่คนโกรธง่าย ทำให้ตั้งแต่อยู่ด้วยกันก็ไม่เคยมีเรื่องขัดใจกัน กลิง กลิง ความคิดของดาหวันหยุดลง เมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นที่หัวเตียง หญิงสาวเอื้อมไปรับสาย แต่โสรยาพุ่งมาปัดมืออย่างแรง พร้อมกับห้ามเสียงสั่น หยุดหยุดหยุดห้ามรับเด็ดขาด ทำไมไว้โซ่ แกจะปล่อยให้มันร้องอยู่แบบนี้หรอ ใช่ ปล่อยมันไว้ที่นี่แหละ ไปเถอะ ฉันเรียบร้อยแล้ว โสรยาลากมือเพื่อนออกจากห้อง ทิ้งเสียงกรีดร้องของโทรศัพท์ไว้ที่หัวเตียง แล้วรีบปิดประตูห้องนอนทันที แกเป็นอะไรไอ้โซ่ เผื่อใครมีธุระสำคัญอะไร โธ่ใครมีธุระสำคัญก็โทรเข้ามือถือสิ ไม่มีใครใช้เบอร์บ้านโทรมาหาฉันเป็นชาติแล้ว มีแต่พวกทวงหนี้บัตรเครดิตนั่นล่ะ อ้าว แล้วเมื่อวานแกออกไปนานสองนานยังไม่จ่ายอีกเหรอ เออน่า เดี๋ยววันนี้จะจ่ายล่ะ ฉันไม่อยากให้ใครมาทวงหนี้แต่เช้า มันเสียฤกษ์ ตอนเช้าเราควรได้รับเงินก่อน จะได้โชคดีทั้งวัน ถ้ารับสายทวงหนี้แต่เช้า มันก็จะซวยทั้งวัน ฉันถือ แกรู้ป่ะ ดาหวันส่ายหน้ายิก ไม่รู้ ฉันไม่ถือ เพราะฉันไม่เคยติดหนี้ใคร เออ เหยียบย่ำกันเข้าไป ว่าแต่แกจะเข้าออฟฟิศเลยไหม จะได้ไปส่งถึงที่เลย โสรยาถามเพื่อน เพราะบางวันดาหวันจะแวะที่ธนาคารก่อนบ้าง หรือไปธุระเรื่องงานให้เจ้านายก่อนเข้าออฟฟิศบ้าง วันนี้เข้าออฟฟิศเลยไม่ต้องแวะที่ไหน ดาหวันตอบ ดาหวันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีของบริษัทรับทำบัญชีเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งมีหน้าที่รับจ้างจดทะเบียนการค้าให้ลูกค้า ต้องเอาเงินเข้าบัญชีให้บริษัทบ้าง ทำบัญชีให้บริษัทต่างๆที่จ้างมาบ้าง ไหนจะต้องออกไปยื่นแบบเสียภาษีให้กับลูกค้า ทำให้บางวันต้องออกไปทำงานที่ได้รับมอบหมายไว้เมื่อวานนี้ ในตอนเช้าของอีกวันหนึ่ง ก่อนที่จะเข้าไปทำงานที่ออฟฟิศ ดาหวันเป็นคนไม่เกี่ยงงาน เธอจึงทำงานที่นี่ได้นาน ทั้งๆที่เจ้าหน้าที่บัญชีหลายราย ซึ่งเข้ามาทำงานที่นี่มักลาออกไปทำที่อื่นกันบ่อยๆ เนื่องจากเป็นบริษัทขนาดเล็ก และเจ้าหน้าที่มีอยู่จำกัด ทำให้ต้องช่วยกันรับผิดชอบงานหลายด้าน ซึ่งหนักเกินจำนวนเงินที่ได้รับ งั้นก็รีบไปเถอะ สายแล้วรถติดแย่เลย โสรยาชวน ทั้งสองจึงออกจากห้องพัก และเดินไปยังลานจอดรถ โสรยามีรถญี่ปุ่นอีกคันหนึ่ง ซึ่งได้มาจากที่พ่อกับแม่ของเธอซื้อให้ตอนเริ่มเข้ามาทำงานที่นี่ เนื่องจากอยู่ฝ่ายการตลาด จำเป็นต้องมีรถยนต์ไว้ใช้งาน การที่เธอเป็นลูกคนเดียว และพ่อแม่ก็พอจะมีฐานะดีในระดับหนึ่ง จึงสามารถหาซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกได้ ณ บ้านวิริยกิจ นายเกริกวิริยกิจ ชายวัย 75 ปี ซึ่งอดีตเคยเป็นศัลยแพทย์ ผ่าตัดสมองฝีมือเยี่ยม ปัจจุบันเกษียณอายุ และมาทำธุรกิจเครื่องดื่มบำรุงสมองยี่ห้อไบรท์ที่กำลังติดตลาดอยู่ในเวลานี้ ท่านกำลังร่วมรับประทานอาหารเช้ากับภรรยา บุตรสาว และบุตรชาย สายตาของอดีตนายแพทย์มองไปยังบุตรทั้งสอง ที่กำลังก้มหน้าก้มตารับประทานอาหารอย่างรีบเร่ง เพื่อจะได้ออกไปทำงานในตอนเช้า พันธนาเป็นบุตรชายคนโต ทำงานเป็นอาจารย์สอนที่คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ในมหาวิทยาลัยรัฐบาลแห่งหนึ่ง ซึ่งขึ้นชื่อในด้านการผลิตบุคลากรทางการแพทย์มากมายของประเทศ และพันธนาก็เรียนจบมาจากที่นั่นด้วยเช่นกัน ก่อนที่จะไปเรียนต่อเมืองนอกจนจบระดับปริญญาเอกแล้วมาทำงานเป็นอาจารย์เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาซึ่งตอนนี้อายุอานามก็ปาเข้าไป32ปีแล้วแต่ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้แต่งงานในขณะที่พัสพรบุตรสาวคนเล็กอายุ27เรียนจบด้านเภสัชกร ตอนกลางวันทำงานที่โรงพยาบาลเอกชนและทำธุรกิจร้านขายยาควบคู่กันไปด้วยธนา ท่านเอ่ยเรียกบุตรชาย ครับคุณพ่อ ชายหนุ่มเงยหน้าจากชามข้าวต้มเขาหันไปยังบิดาคิ้วเข้มเลิกขึ้นเล็กน้อยเพื่อรอฟังคำที่ท่านจะเอ่ยต่อไป เดือนหน้าพ่ออยากให้ลูกเข้าไปดูแลที่บริษัทแทนพ่อจะได้ไหม ทำไมหรือครับคุณพ่อหรือว่าหมอ เขาถามไม่ทันจบ บิดาก็แทรกขึ้น ใช่หมอบอกให้พ่อพักผ่อน พ่อเองก็เป็นหมอมาก่อนไม่อยากฝืนคำสั่งหมอ เขาบอกให้พัก พ่อก็ว่าจะพักสักหน่อย อาการปวดหลังจากอุบัติเหตุคราวก่อนมันกำเริบขึ้นมาอีกให้พ่อไปนั่งทำงานนานๆประเดี๋ยวจะเป็นหนัก โธ่คุณพ่อครับอายุคุณพ่อก็ใช่ว่าจะน้อยแล้วพักเถอะครับ ผมก็บอกหลายครั้งแล้ว ว่าไม่เห็นต้องไปทำธุรกิจอะไรเลยคุณพ่ออยู่บ้านเฉยๆก็ได้ยังจะดิ้นรนไปทำอีก บุตรชายว่า ก็กว่าพ่อจะได้สูตรของไบรท์มาผลิตเป็นเครื่องดื่มบำรุงสมองพ่อค้นคว้าวิจัยอยู่หลายปีจะทิ้งไปก็เสียดาย ท่านตอบบุตรชายซึ่งก็คือคำตอบเดิมๆที่เคยตอบมาหลายครั้งจนคนเป็นบุตรชายอดอมยิ้มไม่ได้ ครับเอาเป็นว่าผมจะไปดูแลให้ อาจจะไปได้ไม่เต็มเวลาแต่ผมจะจัดสรรเวลาไปสอนหนังสือและดูแลธุรกิจให้ลงตัว คุณพ่อไม่ต้องห่วงนะครับ เขารับคำก่อนที่น้ำเสียงนุ่มนวลของมารดาจะเอ่ยขึ้น แล้วเย็นนี้ว่างไหมลูก แม่จะชวนหนูกันทิรามากินข้าวที่บ้าน ลูกรู้จักคุณดวงแขเพื่อนแม่ใช่ไหมหนูกันเพิ่งกลับจากอเมริกาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ละอองดาวผู้เป็นมารดาหันมาถามพัฒนาเลิกคิ้วขึ้นอีกครั้งเขาอยากจะถอนหายใจแรงๆแต่มันเป็นมารยาทที่ไม่ควรทำในเวลานี้เพราะอาจทำให้อีกฝ่ายเสียใจ ที่ความหวังดีถูกตอบแทนด้วยความรำคาญ เกรงว่าจะไม่ว่างครับคุณแม่ วันนี้มีประชุมร่วมกับคณะอาจารย์ของมหาวิทยาลัย ผมไม่แน่ใจว่าจะเลิกประชุมตอนกี่โมง ชายหนุ่มเอางานมาเป็นข้ออ้างอีกเช่นเคยด้วยมารดามักจะหาเรื่องเชิญใครต่อใครที่มีลูกสาวมาร่วมรับประทานอาหารที่บ้านอยู่เสมอ เพื่อให้เขาทำความรู้จักกับหญิงสาวเหล่านั้นพัฒนาหันมาเห็นบิดาอมยิ้มกับคำตอบที่เขาให้ไป จะจับคู่ให้ลูกอีกแล้วหรือคุณละออง ท่านหันไปเย้าแหย่คู่ชีวิต โธ่ก็ถ้าให้ลูกเลือกเองดิฉันว่าพี่หมอคงไม่ทันได้อุ้มหลานนะสิคะ ละอองดาวยังเรียกสามีว่าพี่หมอ เพราะตอนแต่งงานกันท่านอยู่ในตำแหน่งนายแพทย์ ซึ่งขณะนั้นอายุเกือบ40แล้ว ถึงได้มีบุตรชายคนโตตอนอายุ40ต้นๆ ในขณะที่ตอนนั้นละอองดาวอายุเพียง28และนายแพทย์เกริกเป็นพี่ชายของเพื่อน เธอจึงเรียกเขาว่าพี่หมอมาจนติดปาก ผมอิ่มพอดีเลยครับ ขอตัวก่อนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ไปสายเดี๋ยวรถจะติด ด็อกเตอร์หนุ่มได้ทีก็รีบขอตัวไปทำงานอย่างไว เพราะหากช้ากว่านี้ มารดาของเขาต้องขอนัดวันอื่นอีกเป็นแน่ ก็จะหันไปหาน้องสาว พี่ไปก่อนนะครับ น้องพัด เขาวางมือแหม่ลงบนศีรษะน้องสาว ภัสพรยกมือทำสัญลักษณ์ให้ว่าตกลง เป็นอันรู้กันว่าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนของพี่ชาย เธอจึงไม่คิดจะยื้อเวลาให้ช้าลง ไม่อย่างนั้นแผนการหาพี่สะใภ้ให้เธอของผู้เป็นมารดาจะต้องยืดเยื้อไปอีกนาน ละอองดาวมองตามหลังบุตรชายที่ก้าวเท้าไปอย่างไม่รีรอ ก็จะส่ายหน้าอย่างไม่ได้ดั่งใจ แล้วก้มลงรับประทานอาหารต่อ ซึ่งท่าทางนั้นอดสร้างความขำขันให้กับคนเป็นสามีไม่ได้ ระหว่างทางขับรถไปส่งดาวัน โสรยาก็ชวนเพื่อนคุยไปตลอดทาง เรื่องที่ชวนคุยก็คือ เรื่องงานแต่งงานของเพื่อนบ้าง เรื่องงานของตนเองบ้าง ก่อนจะจบลงที่ เรื่องของชายหนุ่มห้องฝั่งตรงข้าม ซึ่งกลายเป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของเธออยู่เสมอ ด้วยเป็นผู้ชายที่ผิวพรรณสวยยิ่งกว่าผู้หญิง ไหนจะใบหน้าหวานๆนั่นอีก ถ้าหากแต่งตัวเป็นผู้หญิง ก็คงสวยกว่าเธอ แต่การแต่งงานแบบผู้ชายของเขาก็หล่อเหลาสะดุดตามากกว่าดาราผู้ชายบางคนที่เดินสวนไปสวนมาในคอนโดนี้เสียอีก เมื่อกี้แกเห็นด็อกเตอร์ภัทรธรไหมหวัน หล่อเนอะ แต่ฉันเสียดายว่ะ เห็น แล้วแกเสียดายอะไร ดาหวันถามเสียงเนิบ โธ่ ก็ทั้งหล่อ ทั้งรวย การศึกษาดี แต่ดันเป็นเกย์นี่สิ ฮ่า พ่อแก้วแม่แก้ว ช่วยลูกช้างด้วย ผู้ชายกินกันเองหมดโลกแล้ว โสรยาจะหาผัวได้ไหม ดาหวันได้แต่ยิ้มขัน เมื่อได้ยินเสียงคร่ำครวญของเพื่อน ที่กำลังทำท่าตีอกชกหัวตัวเอง แกรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นเกย์ โทษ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 ไอ้หวัน แกนี่ไร้เดียงสาอีกแล้ว100ฉันเอาแค่20 พนันกันเลย แบบนี้เกย์ชัวร์ๆวันก่อนฉันอ่านข่าว gossip ในแวดวงไฮโซ เขาเมากันให้แซด ว่าคุณหมอรูปหล่อนี่เป็นเกย์ คนที่ขับรถอยู่ไล่ยาวอย่างฉะฉาน แกก็เชื่อข่าวซุบซิบ เขาออกมายอมรับเองหรือยังว่าเป็นเกย์ พูดตรงๆ ฉันมองไม่ออกเลยว่าเป็น แถมยังเคยเห็นเขาพาผู้หญิงมาที่ห้องด้วยนะ สวยด้วย แต่มาแค่แป๊บเดียว เหมือนคุณหมอเขาลืมอะไร แล้วแวะกลับมาเอานั่นแหละ ไม่ถึง5 นาทีก็กลับ ป๊าด นั่นไง ไอ้หวัน เกย์ชัวร์ ถ้าเป็นผู้ชาย และมีผู้หญิงสวยๆมาถึงห้อง มีเหรอ จะยอมปล่อยให้ออกจากห้องภายใน5 นาที แกนี่มันโลกสวยจริงๆเลย แต่งงานไปกับพี่หมึกของแกแหละดีแล้ว ฉัน confirm ว่านั่นผู้ชายชัวร์ ตอบอย่างมั่นใจ ราวกับชั่วโมงบินเรื่องเกย์ของตัวเองสูงลิ่ว เอาเถอะ เขาจะเป็นเกย์หรือไม่เป็นเกย์ก็ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับเราสักหน่อย แกจอดรถใต้สะพานลอยข้างหน้าแล้วกัน เดี๋ยวฉันข้ามถนนไปเอง จะได้ไม่ต้องวนรถอีก โอเค ไว้เจอกันตอนเย็นนะแก เดี๋ยวฉันซื้อของอร่อยๆไปฝาก ไม่ต้องซื้อมาแล้ว กับข้าวเมื่อวานยังเต็มตู้เย็นอยู่เลย ฉันจะอุ่นไว้รอ แกก็รีบกลับล่ะ อย่าไปทะเลถลายที่ไหนอีก เดี๋ยวเงินก็ไม่พอใช้ถึงสิ้นเดือนหรอก แต่อย่าลืมจ่ายค่าบัตรเครดิตด้วย ดาหวันกำชับอีกครั้ง เออน่า แกนี่ยิ่งกว่าแม่ฉันซะอีก คนขับทำท่ารำคาญ พลางจอดรถใต้สะพานลอย ดาหวันเปิดประตูแล้วก้าวลงจากรถ ก็จะหันมาสั่งอีกรอบ ขับรถดีๆล่ะ ไม่ต้องไปแข่งกับใครเขา โธ่ไอ้หวัน ไม่ขับเร็ว แล้วเขาเรียกว่าชั่วโมงเร่งด่วนเหรอวะ ไปทำงานเถอะไม่ต้องห่วงฉัน ตอนเย็นเจอกัน ดาหวันปิดประตูก็จะยืนมองรถที่ออกตัวไปอย่างรวดเร็ว แล้วได้แต่ส่ายหน้าไปมา โชคดีที่ออฟฟิศของเธออยู่ทางออกของเมือง ทำให้ความคล่องตัวของรถในฝั่งขาออกของช่วงเช้า มีมากกว่าฝั่งขาเข้า ซึ่งทุกคนต่างแย่งกันเข้าเมืองเพื่อทำงาน โสรยาจึงมีโอกาสขับรถเร็วได้ ร่างบางลงจากรถ แล้วคว้ากระเป๋าแบรนด์เนมสุดหรูของตัวเอง เดินกรีดกรายเข้าไปในออฟฟิศ ซึ่งเป็นอาคาร5ชั้น สีขาวสไตล์โมเดิร์น ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่แวดล้อมไปด้วยต้นหมากรากไม้มากมาย ดูร่มรื่น เพราะที่นี่จะเป็นทั้งสำนักงาน และเป็นศูนย์วิจัยผลิตภัณฑ์ของบริษัทด้วย ซึ่งนายแพทย์เกริกเน้นการจัดสภาพแวดล้อมให้มีความสดชื่น มีแมกไม้เขียวขจีโดยรอบ เพื่อให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์บำรุงสมองที่สกัดจากธรรมชาติ ในเวลาทำงาน โสรยาจะอยู่ในภาพลักษณ์ของสาวมั่นทันสมัย รองเท้าหรูหราที่ใส่กระทบกับพื้นดังตามจังหวะการเดิน ก่อนที่จะได้ยินเสียงทักทายมาจากเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ สวัสดีค่ะพี่โซ่ มาเร็วจังเลยนะคะวันนี้ แต่ยังช้ากว่าท่านประธาน วันนี้ท่านเรียกประชุมพนักงานทุกฝ่ายตอน 10 โมงเช้าด้วยค่ะ เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์สาวรายงานมาแต่ไกล จ้า สวัสดีค่ะน้องจิราจันทร์ แต่งตัวสวยนะคะวันนี้ ว่าแต่ท่านประธานเรียกประชุมเรื่องอะไรหรือจ๊ะ โสรยาจีบปากจีบคอถามเมื่อเดินมาถึงเคาน์เตอร์ จันจิรานอกจากเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์แล้ว เธอคือแหล่งข่าวชั้นยอดที่ไม่ว่าใครทำอะไรอยู่ที่ไหน นักประชาสัมพันธ์อย่างเธอจะรู้แจ้งเห็นจริงไปเสียหมด ได้ข่าวนะคะพี่ กระซิบกระซิบกันนะคะ รู้แล้วเหยียบ เธอทำท่าป้องปาก เค รับรองว่าไม่ใช่แค่เหยียบ พี่จะกระทืบไปจมดินไปเลย มีอะไรว่ามา คนอยากรู้ชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ คุณวิชัยเลขาท่านประธานบอกว่า จะเปลี่ยนผู้บริหารใหม่สิ้นเดือนนี้ค่ะ ฮะ เปลี่ยนผู้บริหารใหม่ แล้วท่านประธานจะไปไหน โสรยาทำตาโต เพราะเธอทำงานที่นี่มาตั้งแต่เปิดบริษัทใหม่ๆ และเคารพรักประธานบริษัทราวกับบิดาของตัวเอง ความมีน้ำจิตน้ำใจของท่านทำให้เธอทำงานที่นี่อย่างมีความสุขมาหลายปี ท่านจะพักเพราะอายุมากแล้ว จิราจันกระซิบมาอีกครั้ง ตายจริง พี่จะลาไปงานแต่งงานเพื่อนตอนต้นเดือนหน้าด้วย ถ้าพี่ลาแล้วกลับมาหลังเปลี่ยนประธานคนใหม่ พี่จะโดนไล่ออกไหมนี่ หญิงสาวเริ่มไม่มั่นใจในสถานภาพด้านการงานที่เคยราบรื่น ก็ลาออกไปเลยสิคะพี่โส เสียงเย้ยหยันยานคางดังมาจากข้างหลัง ทั้งสองสาวหันขวับไปมอง ที่คนที่เรียกชื่อโสรยาอย่างกระแนะกระแหน ว่าโสจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากวิการดาที่เคยเป็นนักการตลาดสาวในทีมเดียวกัน ซึ่งเป็นไม้เบื่อไม้เมากับโสรยามาหลายปี และออกท่าทางไม่ชอบหน้ามากขึ้น เมื่อโสรยาได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาดเมื่อไม่กี่เดือนก่อน โอ้โอ้โอแรงนะคะน้องวิการดา แต่ไม่มีวันนั้นหรอกนะคะ เพราะพี่จะอยู่ไปจนถึงวันสุดท้ายที่น้องวิการดาถูกไล่ออกนั่นล่ะค่ะ วันนั้นพี่คงจะได้เดินสวยๆ ออกไปจากออฟฟิศอย่างมีความสุข โสรยาหัวเราะสะใจก่อนจะยิ้มหวานให้ แล้วก็สะบัดหน้าเชิด เดินโยกย้ายส่ายสะโพกเข้าไปในลิฟต์ ท่ามกลางสายตามองค้างของสองสาวที่อยู่ข้างหลัง หลังจากที่เธอนั่งลงที่โต๊ะทำงาน เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นทันที โสรยาลังเลเล็กน้อย เกรงว่าจะเป็นสายจากบริษัททวงหนี้บัตรเครดิตที่ไหนสักแห่ง ก่อนจะยกหูโทรศัพท์ขึ้น เพราะเป็นโทรศัพท์ของที่ทำงาน ทำให้เธอหลีกเลี่ยงที่จะไม่รับสายไม่ได้ ก่อนที่จะได้ยินเสียงทักทายมาตั้งแต่ยังไม่กรอกเสียงลงไป สวัสดีครับ เรียนสายคุณโสรยากิตติขจรครับผม คนรับสายนิ่งไปนิดนึง ทำหน้าเลิกลักไม่กล้าตอบ ก็จะบีบจมูกตัวเอง แล้วถามเสียงอู้อี้ ไม่ทราบจากที่ไหนคะ ผมคงวัดจากบริษัทมาสเตอร์ฟิล์มครับผม คนปลายสายถอนหายใจอย่างโล่งอก ก็จะตอบกลับไปเสียงอู้อี้เช่นเดิม รอสักครู่นะคะ ดิฉันเป็นแม่บ้านค่ะ คุณโสรยากำลังเดินมาพอดี ครับผม ต้นสายตอบกลับมาเสียงนุ่มนวล คนปลายสายทำเสียงอู้อี้ตะโกนเรียก คุณโสรยาคะ คุณคงวัดโทรมาค่ะ ก่อนจะปล่อยมือจากจมูก และวางหูโทรศัพท์ลงบนโต๊ะ สูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอด แล้วใช้เสียงปกติของตัวเอง ตอบกลับตัวเองอีกครั้ง จ้า พี่ละไม รอแป๊บนะคะ ก็จะตอบกลับเสียงหวานเหมือนกับว่าเพิ่งเดินมาถึง แอบอ้างชื่อแม่บ้านที่ตัวเองสนิทสนม พลางเอามือตบอก โอ้ย หัวใจจะวาย พึมพำเบาๆ ฉีกยิ้มหวานแล้วยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา สวัสดีค่ะ โสรยารับสาย คุณป้อมคงวัดผู้กำกับโฆษณาของมาสเตอร์ฟิล์มใช่ไหมคะ ทักทายกลับไปเสียงอ่อนเสียงหวาน เพราะเธอเพิ่งติดต่อไปที่บริษัทมาสเตอร์ฟิล์ม ซึ่งเป็นบริษัทโฆษณาชั้นนำ เพื่อผลิตโฆษณาชิ้นต่อไปของบริษัท เมื่อก่อนวันหยุดยาวที่ผ่านมา วันนี้ทั้งวันโสรยาทำงานอย่างหวาดระแวง เพราะกลัวว่าจะมีสายจากบริษัทบัตรเครดิตโทรเข้ามาทวงหนี้ ซึ่งเธอยังไม่มีจ่าย ส่วนเงินที่เหลืออยู่ตอนนี้ คือเงินในบัตรเครดิตที่เธอต้องเก็บไว้ใช้จนถึงสิ้นเดือน เพราะแม้จะจ่ายขั้นต่ำของใบอื่นๆไป ก็ไม่แน่ใจว่าจะกดมาใช้เพียงพอจนถึงสิ้นเดือนหรือไม่ เนื่องจากวงเงินเต็มทุกใบ หญิงสาวจึงต้องเก็บเงินในบัตรใบสุดท้าย ที่ยังกดเงินมาใช้ได้ไว้อย่างเหนียวแน่น เธอต้องการรอเงินเดือน 50,000 กว่าบาท ที่จะโอนเข้าบัญชีตอนสิ้นเดือนเท่านั้น และเธอจะจ่ายหนี้ขั้นต่ำของบัตรเครดิตทุกใบ แต่ในเวลานี้มันเพิ่งผ่านครึ่งเดือนมาเพียงไม่กี่วันเท่านั้น ยังเหลือเวลาอีกตั้ง10 กว่าวัน ซึ่งตอนนี้เธอเริ่มจะจนมุมมากขึ้นทุกที หลายวันมาแล้วที่โสรยาใช้ชีวิตด้วยใจระทึก ต้องคอยหลบไม่รับสายเจ้าหน้าที่บัตรเครดิตที่โทรมาทวง มันคงถึงเวลาแล้ว ที่เธอจะต้องเอาใบแจ้งหนี้ทุกใบ มาคำนวณยอดค้างชำระทั้งหมด เพราะที่ผ่านมาเธอไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าเธอมีหนี้อยู่เท่าไหร่ คิดเพียงว่าเงินเดือนตั้ง 50,000 บาท เพียงพอที่จะชำระหนี้ขั้นต่ำของบัตรเครดิตได้อยู่แล้ว แต่ในที่สุดมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิด โสรยาเอาซองใบแจ้งหนี้ทั้งหมด ขึ้นมาวางไว้บนโต๊ะกลาง ระหว่างนั่งดูโทรทัศน์อยู่ในห้องพัก เธอดูละครไปพลาง ก้มมองยอดหนี้บัตรเครดิตแต่ละใบ ที่ได้วงเงินมากกว่าใบละ100,000 บาท ซึ่งมีอยู่เกือบ10 ใบ และทุกใบ มียอดค้างชำระเกือบเต็มวงเงิน เมื่อคำนวณคร่าวๆแล้ว เธอมีหนี้เกือบล้านบาท แล้วยังไม่รวมค่าผ่อนรถมอเตอร์ไซค์คันโปรดอีกเดือนละเกือบ10,000 บาท ทำไมมันเยอะขนาดนี้วะ บ่นพึมพำกับตัวเอง ก่อนที่จะหันไปมองเพื่อน ซึ่งกำลังเก็บของบรรจุในกล่องใบใหญ่ เนื่องจากเหลือเวลาอีกไม่ถึง1 สัปดาห์ ดาหวันก็ต้องย้ายกลับไปอยู่ต่างจังหวัด ข้าวของพวกนี้เธอจะต้องส่งกลับไปทางไปรษณีย์ จึงรีบจัดส่งไปตั้งแต่เนิ่นๆ คำนวณว่าเมื่อกลับไปถึงบ้านจะได้มีของเหล่านี้รออยู่ที่บ้านเรียบร้อยแล้ว โสรยาเริ่มครุ่นคิดถึงชีวิตของตัวเอง ในเมื่อเพื่อนก็มีเป้าหมายใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่ในเวลานี้ ทำไมชีวิตของเธอกลับกำลังเข้าสู่ทางตัน จะขอเงินพ่อแม่แบบเมื่อก่อนก็ไม่กล้าเอ่ยปาก เพราะวันก่อนมารดาโทรมา เธอเพิ่งบอกกับท่านไปว่า บริษัทปรับเงินเดือนขึ้นให้เป็น50,000 กว่า แม่ของเธอดีอกดีใจยกใหญ่ พร้อมกับคำพูดที่วาดหวังว่า บุตรสาวคงจะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้น จึงไม่กล้าเอ่ยปากให้รู้ เธอจนมุมจริงๆแล้วหรือนี่ โสรยาได้แต่ถามตัวเองอยู่ในใจ